นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เร่งประดับตกแต่งไฟฟ้าสวนดอกไม้สวนราชานุสรณ์โดยนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเปิดเผยว่าในปีนี้ใช้อุปกรณ์ในการประดับตกแต่ง มากกว่าในทุกๆปีที่ผ่านมาเชื่อว่าในปีนี้จะมีความสวยงามและสามารถสร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวและทุกท่านที่เดินทางมาเยี่ยมชมสวนสวรรค์ วังพระนารายณ์ ช่วงงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประจำปี 2567 นี้ครับ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ลงพื้นที่ควบคุมการดำเนินการตกแต่งระบบไฟฟ้าส่องสว่างและสวนไม้ดอกไม้ประดับ ภายในสวนราชานุสรณ์ด้วยตนเอง โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเปิดเผยว่าหลังจากที่จังหวัดลพบุรีมอบหมายให้เทศบาลเมืองลพบุรีรับผิดชอบในการประดับตกแต่งสวนราชานุสรณ์โดยจัดให้มีการประดับไฟสวยงามและดอกไม้นานาพันธุ์เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์การท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรีเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนภายในจังหวัดลพบุรี เพื่อส่งเสริมบทบาทการมีส่วนร่วมของทุกภาคีเครือข่ายซึ่งทุกปีที่ผ่านมาสวนราชานุสรณ์ก็เป็นสถานที่หนึ่ง ที่มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวชมอย่างต่อเนื่อง โดยในปีนี้ก็เช่นกันทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้เข้าดำเนินการประดับระบบไฟฟ้าหยดน้ำหลากสีสันตามต้นไม้ทุกต้นภายในสวนราชานุสรณ์ซึ่งใช้ไฟฟ้าหยดน้ำไปแล้วกว่า 22,000 เส้น และไฟพากว่า 500 ดวง และมีการนำดอกไม้นานาชนิดเข้าไปตกแต่งซึ่งในปีนี้จะใช้ไม้ดอกไม้ประดับกว่า 120,000 ต้นเพื่อให้เกิดความสวยงาม โดยในขณะนี้ก็เร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเปิดเผยต่อว่าในปีนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใช้อุปกรณ์ในการตกแต่งสวนราชานุสรณ์มากกว่าทุกปีที่ผ่านมา หวังสร้างสวนราชานุสรณ์ ให้เป็นสวนสวรรค์ซึ่งในทุกขั้นตอนตนเองจะเข้าไปควบคุมการดำเนินการด้วยตนเอง ทั้งในส่วนของการออกแบบสวนดอกไม้การประดับระบบไฟฟ้าส่องสว่างซึ่งจะมีมุมให้ถ่ายภาพหลายมุมรอบสวนราชานุสรณ์ นอกจากนี้ยังมีซุ้มเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมทั้งซุ้มเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทั้งนี้เชื่อว่าในปีนี้จะมีความสวยงามแปลกตาและเป็นที่ประทับใจแก่นักท่องเที่ยวอย่างแน่นอน โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี กล่าวปิดท้ายว่า ปีนี้เป็นปีที่ตั้งใจที่สุด เป็นปีที่ระดมอุปกรณ์ทุกอย่างในการเข้าไปดำเนินการ เพื่อให้เกิดความสวยงามตื่นตาตื่นใจ หวังว่าสวนราชานุสรณ์หรือสวนสวรรค์ วังพระนารายณ์ จะสร้างความประทับใจให้แก่คนลพบุรี นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2567 นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวปิดท้ายว่า ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคน พร้อมใจกัน แต่งไทยทั้งเมือง เที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2567 ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์และสวนราชานุสรณ์ ตลอดจนโบราณสถานใกล้เคียง อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีครับ ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิตติเล็กชัยและทีมข่าว สวัสดีครับ